สวัสดีครับเหล่าจอมยุทธทุกท่านนะครับ อยู่กับผม Xenojevah นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการโหลด ก้าวหยินเซิร์ฟเวอร์ private นะครับ หรือเซิร์ฟเวอร์เถื่อนนั่นแหละ ซึ่งหลายคนหลังไมค์มาถามผมบ่อยมากว่า พี่โหลดยังไง ผมติดปัญหาตรงนู้นตรงนี้โหลดไม่ได้ มาวันนี้ผมจะสอนวิธีโหลดเลยแล้วกัน ตอนแรกขั้นตอนแรกนะครับ เว็บเพจของมัน ผมจะทิ้งไว้ในข้างใต้ description นะครับ ทั้งคลิปเว็บหน้าหลัก และการสมัครผมจะสอนทั้งหมดภายในคลิปเดียวเลย อ่ะ มาเริ่มกันที่ดาวน์โหลดก่อน เรากดเข้ามาในเพจหลักมัน ในเว็บไซต์หลัก เราเลื่อนลงมา เราดูที่มุมซ้ายนะครับ จะมีโหลด Client Game Manual Patch นะครับ ให้กดที่ Client Game มาก่อน วิธีการโหลดจะมีทั้ง Google และ MediaFire นะครับ สะดวกตรงไหน ท่านสะดวกตรงไหน โหลดได้หมดเลย เอาละขั้นตอนแรกมาเลยครับ ก็คือสิ่งที่ทุกคนต้องทำเลยอันดับแรกนะครับ ปิดสแกนไวรัสแบบ Real Time ก่อนนะครับ ต้องปิดใน Windows นะครับ Defender Real Time ชั่วคราวก่อน ปิดชั่วคราวนะครับ หลังจากนั้นให้ทุกคนดาวน์โหลดตั้งแต่ลำดับที่ 1 จนถึงสุดท้ายนะครับ โหลดให้หมด ต้องโหลดให้ครบนะครับ โหลดทีละไฟล์นะครับ ห้ามโหลดพร้อมกัน เพราะมีปัญหา เพราะหลายๆ คนมีปัญหาเรื่องโหลดมาพร้อมกันแล้วไฟล์ไม่สมบูรณ์นะครับ หลังจากนั้นให้ดาวน์โหลด Manual Update นะครับ ตรงนี้ ดาวน์โหลดไปก่อนนะครับ อ่ะ ตัดมาที่ สักครู่นะครับ ปรับหน้าเปลี่ยนหน้าจอแป๊บนึง อันนี้คือหน้าตาของที่อัพที่เราดาวน์โหลดมาแล้ว ซึ่งนี่คือเวอร์ชั่นเก่าเก่ามาก แต่ที่ทุกคนที่จะโหลดมาทั้งหมด 5 ไฟล์แล้วเนี่ย มันจะมีมาไฟล์มาทั้งหมดอ่ะ5 3ถึง4ไฟล์เหมือนกันครับ แต่จะแตกต่างจากผมไปอย่างหนึ่งก็คือ มันจะมีคำว่า AOW 2022 แบบนี้ แต่จะเป็นสัญลักษณ์ไอคอนเป็นสีดำให้ทุกคนให้คนที่จะกำลัง install เกมนะครับ กดไปเลย เลือก install ว่าจะเอาไว้ในโฟลเดอร์ไหน รอจนกว่ามันจะเสร็จ สมบูรณ์ พอเราติดตั้งเสร็จสมบูรณ์ปุ๊บเราจะได้หน้าเป็น AOW 2022 อย่างนี้ และหน้าตาข้างในโฟลเดอร์มันจะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ นี่คือตัวเข้าเกมนะครับ ทุกคนที่แบบว่ายังไม่รู้ว่า ตัวเนี้ยยังโหลดเสร็จแล้วเนี่ย ที่ยังไม่รู้ว่ามันยังโหลดไม่เสร็จเนี่ย กดเปิดเกม กดเปิด Client ขึ้นมาเนี่ย มันจะ ดาวน์โหลดไม่เสร็จนะครับ ย้ำว่ามันจะดาวน์โหลดไม่เสร็จเพราะว่ามันยังขาด manual file อยู่ คราวนี้ มันจะไปตอบ เราจะ มันจะไปตอบสนอง มันจะไปสืบเนื่องที่ว่าการดาวน์โหลด manual file มาเนี่ย นี่ผมแนะนำผมขอ สมมุติว่าตัวนี้คือ manual file แล้วกัน ตัวนี้นะครับ patch เนี้ยครับ เป็น manual file manual patch ถ้าคุณโหลดมาเนี่ย เสร็จแล้วเนี่ย ให้ทำการแตกไฟล์นะครับ มันจะให้ไฟล์ red patch patch red patch แล้วก็ red มา ให้ทุกคนลากดำทั้ง 3 ตัวนี้ กดคลิกขวาคัดลอก แล้วมาวางทับในนี้ หลังจากนั้น ตัว Client จะ อัปเดตได้ตามปกติ หลังจากนั้นก็เข้าเกมได้ครับ หากติดปัญหาอย่างอื่น ให้ติดต่อผม มาทางเพจนะครับ หรือไม่ก็ ดิสคอร์ด ของสมาชิก คนไทยหลักนะครับ ผมจะทิ้งไว้ให้ทั้งหมด คราวนี้หลายๆคนจะติดปัญหา หลายๆคนอยากจะรู้ว่าสมัครยังไง สักเดี๋ยวผมจะ ย้าย หน้าจอไปอยู่ที่เว็บสมัครนะครับ ส่วน นี่คือหน้าตาของ เว็บที่ทำการจะ ที่จะต้องที่สมัครนะครับ เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะใช้ภาษาอะไร ตอนแรกมันจะมาเป็นภาษาจีน เราสามารถปรับเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ หรือภาษาไทยก็ได้ แต่ผมแนะนำให้ ใช้ภาษาอังกฤษก่อน หน้าตาการสมัครก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือ ID เราสามารถใช้ ID อะไรก็ได้ ที่ท่านต้องการ 2 เรื่องอีเมล อีเมลจะใส่อะไรก็ได้ แต่ขอว่าให้เป็นอีเมลที่จำได้นะครับ ส่วน password ก็ ใส่ตามปกติครับ แล้วก็ยืนยัน password แล้วส่วนโค้ดตัวนี้ คือโค้ดที่เป็นการ ที่เราเติมทอง เป็นโค้ดเชิญ เป็นโค้ดชวนผู้เล่นดีกว่าครับ แบบว่าสมมุติว่าคุณได้โค้ดจากคนนู้นคนนี้มาเนี่ย ให้คุณเอา ID ของคนนั้นมาใส่ แล้วมันจะ มันจะได้สิทธิพิเศษบางอย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายทีหลัง ส่วนเซิร์ฟเวอร์นี่คือจุดที่คนหลายๆคนเขาพลาดกันนะครับ คือ การเลือกเซิร์ฟเวอร์ลงเนี่ย มันจะมีผล ต่อเนื่องด้วยจากคุณเติมเงินนะครับ คุณต้องเลือกดีๆว่าคุณอยากเล่นเซิร์ฟเวอร์ไหน คุณต้องเลือกลงเซิร์ฟเวอร์นั้น ตอนนี้มีอยู่ 3 เซิร์ฟเวอร์ QMS Moon และ Winter Winter คือเซิร์ฟใหม่ล่าสุด และมีคนไทยเล่นอยู่เยอะที่สุดนะครับ ตอนในช่วงเวลานี้ เลือกให้ถูกนะครับว่าจะลงเซิร์ฟเวอร์ไหน หลังจากนั้นหลังจากที่ เรา สมัครเสร็จเรียบร้อย ให้เราล็อกอิน เพื่อทดสอบว่ารหัสใช้ได้หรือไม่นะครับ ถ้าสมมุติว่าล็อกอินได้ถูกต้องล็อกอินแบบว่าการสมัครเสร็จสิ้นนะครับ หน้าตาของในตัวเนี้ย หน้าตาของในเว็บตัวเนี้ยมันจะมีผลนะครับ การเติมเงิน เนี่ยมีประโยชน์ มีแบบว่ามีแบบว่ามีสิ่งที่ต้องใช้คูณ2ด้วยก็คือ อย่างเช่นเราเติม 1,000 ทองเนี่ย530 บาท เราจะได้เว็บ point ในเว็บเนี้ยมา50 point ซึ่งสามารถเอามาแลก เป็น ของใช้ต่างๆได้อย่างเช่น ไอเทม ที่ใช้คู่กับแลกกิจกรรมในเกม ที่ได้พวกของหยกต่างๆ พวกได้ชุดแฟชั่นต่างๆ ฟรีต่างๆเนี่ยครับ ก็ ต้องใช้เว็บนี้ ก็ต้องใช้เว็บ point นี้เหมือนกันนะครับ และที่สำคัญคุณต้อง เลือกเซิร์ฟเวอร์ให้ถูกต้องนะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าคุณเล่นเซิร์ฟเวอร์ Winter แล้วคุณตอนคุณสมัครไปใช้ QMS หรือ Moon เนี่ย เว็บ point นั้นจะไม่สามารถใช้ได้กับเซิร์ฟเวอร์ Winter นะครับ ก็คือคุณแลกของได้ปกติก็จริง คุณเติมทองเข้าเซิร์ฟ Winter ได้ก็จริง แต่ของที่เราแลกจากตรงนี้ หรือเราซื้อจากเว็บ VIP Shop เนี่ยจะไม่เข้าเซิร์ฟเวอร์ Winter นะครับ นี่คือคุณต้องระวังด้วยในการสมัคร ส่วนอัตราเติมเงิน หรือ ค่าเงินต่างๆเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าค่าเงินหยวนในเวลานั้นๆนะครับ บางทีอาจจะแพงกว่าหรือสูงหรือถูกกว่า ก็ขึ้นอยู่กับตรงนี้ด้วยนะครับ หรือว่าตลาดในเกมด้วย เพราะว่า ราคาของในตลาดตอนนี้อย่างเช่นไลท์คลั่งดัชนี ชิ้นส่วนดัชนี ชิ้นส่วนเบิก ราคาขึ้นลงมากตอนนี้เพราะว่าคนใช้เยอะ สำหรับคนที่ ดาวน์โหลดเสร็จไม่ติดปัญหาอะไรเลยคราวนี้ เข้าเล่นได้ตามปกติ ก็ขอให้โชคดีนะก็ขอแสดงความยินดีด้วย หากคนไหนที่ยังติดปัญหาอยู่ ก็พวกเราก็ยินดีที่จะช่วยนะครับ อยากให้คนไทยมาเล่นเซิร์ฟนี้เยอะเยอะๆนะครับ ถึงจะบอกว่าเป็นเซิร์ฟเถื่อน แต่ถามจริงๆว่าหลายๆอย่างเซิร์ฟเวอร์นี้ไปไกลกับเซิร์ฟไทยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ